สำหรับท่านที่กำลังมองหาไม้คลุมดิน แล้วก็ไม้พุ่มที่ให้ดอกสีสันสวยงาม สีสันอ่อนหวาน และที่สำคัญก็คือออกดอกตลอดทั้งปี มีคุณสมบัติเลี้ยงดูได้ง่าย อดทนต่อโรคและแมลง เจ้าต้นเข็มชมพูพิษณุโลกนั้นเป็นอีกต้นหนึ่งที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลูกลงไปในแปลงให้อยู่ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวัน หรือแม้กระทั่งจะปลูกเป็นไม้กระถางกระจุ๋มกระจิ๋มมีขนาดเล็กกระทัดรัด ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เหมาะมากๆเลย ปลูกในพื้นที่ที่มีขนาดไม่มากนัก ก็สามารถจะปลูกได้ดีเลยครับ หากท่านกำลังมองหาต้นเข็มชมพูพิษณุโลกอยู่แล้วก็ก่อนจะนำมาปลูกนั้นไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นต้นไม้ที่เป็นสายพันธุ์ลูกผสมมีการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ ญาติที่ใกล้ชิดของเขาก็คือเจ้าเข็มแดงหรือเข็มญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่รู้จักดีว่ามีความแข็งแรงอึดอดทนมากๆ แล้วเจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกเองก็ได้คุณลักษณะที่สำคัญนั้นมาด้วยทั้งรูปทรงกระทัดรัด อดทนต่อโรคและแมลง ทนแล้งได้ดี รวมไปถึงให้ดอกดกมากๆ แต่สิ่งที่เหนือกว่าเจ้าเข็มแดงก็คือสีสันของดอกนั้นอ่อนหวานกว่าเจ้าเข็มแดงที่มีสีแดงฉูดฉาดกว่ามากๆนั่นเอง หากท่านชื่นชอบเข็มแดงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะเลือกเจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกมาปลูกในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกนั้นยังคงเป็นต้นไม้ในสกุล Ixora โดยมีชื่อต่อท้ายหรือชื่อชนิดพันธุ์ย่อยที่มีการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาใหม่นี้ว่า Dwarf Pink ในที่นี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่ปรับปรุงพันธุ์แล้วมีคุณลักษณะกระทัดรัดหรือเป็นทรงคอมแพคก็คือพุ่มใบแน่นแล้วก็ให้ดอกดกอย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับสำหรับชื่อสกุล Ixora นั้นก็เป็นชื่อที่ได้มาจากภาษาโปรตุเกสแต่มีรากฐานมาจากภาษาสันสกฤต ในที่นี้ก็หมายถึงพระศิวะนั่นเองสำหรับท่านที่คุ้นเคยกับการปลูกต้นเข็มอยู่แล้วเราก็จะพบว่าสันฐานของต้นนั้นก็ถ้าหากเราปล่อยให้มีการเจริญเติบโตเป็นระยะเวลานานหลายๆปีแล้วก็ขนาดต้นก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือกึ่งมีเนื้อไม้หรือถ้าต้นที่มีอายุมากๆนั้นก็จะมีเนื้อไม้ที่แข็งแรงเลยประกอบกับการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบนั้นก็มีการแตกกิ่งเป็นพุ่มเตี้ยๆแล้วก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่แตกพุ่มแน่นด้วยประกอบกับมีใบเดี่ยวรูปแกมขอบขนานซึ่งขึ้นเรียงตรงกันข้ามกันตัวฐานใบนั้นก็จะหม่นเล็กน้อยขอบใบจะเรียบแล้วก็เรียวเข้าไปหาทางปลายใบซึ่งจะเป็นปลายใบแหลมถึงปลายใบติ่งแหลม ผิวใบมันด้านหลังด้านล่างใบนั้นก็จะมีสี drop ลงเล็กน้อย นอกจากนี้แล้วก็จะเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนเลย ลักษณะของการออกใบที่ขึ้นตรงข้ามกันนั้นก็จะขึ้นถี่ๆแน่นๆเลย ประกอบกับการออกดอกเป็นช่อกระจุกบริเวณปลายยอด หรือตามซอกกิ่งใกล้ปลายยอดนั้นก็จึงทำให้ตัวเนื้อใบที่มีสีเขียวเข้มนั้น ก็สามารถจะขับเน้นตัวช่อดอกที่เป็นช่อกระจุกอยู่บริเวณปลายยอดนั้นได้ดีมากๆ นอกจากนี้แล้วตัวดอกย่อยนั้นก็จะมีก้านดอกยาวสีชมพู แล้วก็มีกลีบดอกแฉกออกไป 5 กลีบสีชมพูอ่อนๆเรื่อด้วย และยิ่งพอเขาออกดอกปริมาณมากๆ ก็ทำให้ตัวช่อดอกนั้นก็ดูแน่นมากๆ อย่างไรก็ตาม เจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกนั้น ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับเข็มแดง ซึ่งเป็นสายพันธุ์แท้นั้นก็จะติดผลได้ง่ายกว่า แต่สำหรับเข็มชมพูแล้ว การติดผลก็เป็นไปได้ยากมากๆ ด้วยเหตุนี้การขยายพันธุ์ก็จึงใช้การปักชำกิ่งที่เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วย จากการแตกกิ่งก้านจำนวนเยอะมากๆ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มีการแตกกิ่งก้านออกมามากมาย แล้วอาศัยการปักชำกิ่งที่งอกรากได้ง่ายด้วย ก็จึงทำให้ เจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกนั้นเป็นอีกต้นหนึ่งเลยที่มีสนนราคาต่ำมากๆในการนำมาปลูกในบ้านเราราคาหลัก 5 หลัก 10 ก็ยังมีขายจำหน่ายกันด้วย แต่แน่นอนครับนั่นเป็นต้นเล็ก แต่ถ้าหากท่านต้องการต้นที่มีฟอร์มดีอยู่แล้ว ราคาก็จะผันแปรไปตามความสวยงามที่เราได้เห็นนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็ลองเลือกจากหลายๆแหล่ง ถ้าหากสนใจต้นเล็กก็มีจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านด้วย ลองดูจากช่องทางออนไลน์ต่างๆ มีขายหรือมีจำหน่ายกันด้วยนั่นเอง หรือถ้าเดินไปตามร้านขายต้นไม้ใหญ่ๆ ก็จะมีเข็มชมพูพิษณุโลก ต้นสวยๆงามๆที่มีฟอร์มดีอยู่แล้ว ให้เราได้เลือกนำมาปลูกกันด้วยนั่นเอง แต่ก่อนจะนำมาปลูกนั้น ลองสำรวจตรวจสอบบ้านเราก่อนนะครับ ว่ามีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่ ถ้าหากมีพื้นที่ในลักษณะนั้นก็เหมาะอย่างยิ่งในการปลูกเจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกลงไปในพื้นที่นั้น ทั้งในรูปแบบปลูกลงไปในดินโดยตรง แล้วก็ปลูกลงไปในกระถาง ตั้งเป็นกระถางเดี่ยวๆ ตั้งโชว์ ก็เป็นไม้เด่นไม้เน้นได้ดี เนื่องจากว่าฟอร์มของเขาพุ่มใบแน่น หรือฟอร์ม compact กระทัดรัด แล้วก็รวมไปถึงเราจะเห็นตัวช่อดอกที่โผล่พ้นออกมาจากตัวพุ่มนั้นได้ดีมากๆเลย หาพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันก่อนไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับ และนอกจากนี้แล้วเรื่องของการปรุงดินก็ขอให้ปรุงดินให้ร่วนระบายน้ำดี มีอินทรีย์วัตถุสูงๆไว้เป็นดีที่สุดเลย ทั้งการปลูกลงไปในดินโดยตรง แล้วก็การปลูกลงไปในกระถาง โดยใช้หลักคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือการใช้ดินปลูก1ส่วน ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างน้อยอีกสัก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย แต่การปลูกลงไปในแปลงโดยตรงนั้นไม่แนะนำว่าให้ปลูกลงไปในพื้นที่ราบเสมอราบเรียบไปกับพื้นสนามหญ้า เพราะว่าในช่วงฤดูฝนนั้นก็มีโอกาสที่น้ำจะท่วมขังชื้นแฉะได้ แนะนำให้พูนเนินดินสูงกว่าบริเวณโดยรอบอย่างน้อยสัก 30 ถึง 40 เซนติเมตร แบบนี้จะเป็นการมั่นใจได้ว่าเจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกของเรานั้นจะไม่ถูกน้ำท่วมขังชื้นแฉะ แล้วก็ให้ทำให้เสี่ยง ต่อการถูกเข้าโจมตีโดยเชื้อราและก็แบคทีเรียต่างๆทำให้เขาล้มหายตายไปในที่สุดนั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของการให้น้ำครับให้น้ำเขาต่อเนื่องไปอย่างน้อยวันละ1ครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ก็ตามในช่วงฤดูแล้งเราไม่จำเป็นจะต้องไปงดน้ำเพื่อให้เขากระทบแล้งแล้วก็ต้องอยู่ในสภาวะการเจริญเติบโตที่ยากลำบากนั้นเรารดน้ำต่อเนื่องไปนะครับอย่างน้อยวันละ1ครั้งแต่ถ้าหากท่านปลูกลงไปในพื้นที่บ้านสวนนานๆมาทีแล้วก็ปล่อยให้เทวดาเลี้ยงดูเขาบ้างก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สามารถจะเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้แต่อย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับอย่าทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นเลยนะครับปลูกไว้แล้วก็รดน้ำต่อเนื่องไปเป็นดีที่สุดเลยนอกจากนี้เรื่องการให้ปุ๋ยก็เป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยที่มีราคาแพงเราใช้แต่เพียงปุ๋ยคอกโรยลงไปที่บริเวณโคนต้นและถ้าเป็นไปได้สามารถจะคลุกเคล้าบริเวณโคนต้นนั้นให้ดินกับปุ๋ยคอกนั้นคลุกเคล้าเข้ากันดีก็จะช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองนั้นมีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาได้ดีอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับรวมไปถึงเรื่องของการตัดแต่งกิ่งมือเย็นเชียร์อย่างเต็มที่เลยนะครับว่าถ้าเราปลูกเข็มชมพูพิษณุโลกแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มให้เป็นแถวเป็นแนวทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเราจะสูญเสียโอกาสอย่างยิ่งเลยในการที่จะได้ดอกสวยงามอาศัยการปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปแล้วก็ พุ่มไหนตรงบริเวณไหนที่มีแนวโน้มที่จะเลยระยะที่เราต้องการเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งขนาดเล็กตามเข้าไปเล็มออกแบบนี้ตัวสภาพทรงพุ่มโดยรวมก็ยังคงมีทั้งใบเขียวแล้วก็มีดอกที่สวยงามให้เราเห็นนั่นเองแต่ถ้าท่านชื่นชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะตัดแต่งเป็นโทปิอารีหรือตกแต่งเป็นแท่งเรขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมเป็นทรงกลมได้หมดเลยแต่ต้องยอมรับว่าเราจะสูญเสียโอกาสในการที่จะได้ดอกในช่วงนั้นไปแล้วก็ทำให้สูญเสียพื้นที่ในการที่จะสร้างดอกออกมานั่นเองต้องรออีกสักระยะหนึ่งเลยครับสำหรับเรื่องโรคและแมลงนั้นอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นครับเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงต่อการเข้าโจมตีของโรคและแมลงมากๆยกเว้นเสียแต่เพียงว่าท่านปลูกไว้ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังชื้นแฉะแบบนี้โอกาสที่จะเสี่ยงจากการเข้าทำลายของเชื้อราและแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสาเหตุของรากเน่าโคนเน่ามีสูงเลยถ้า ปลูกในพื้นที่นั้นแนะนำให้ขยับเขาขึ้นมาโดยถมเนินดินบริเวณนั้นแล้วก็ปลูกเจ้าเข็มชมพูพิษณุโลกลงไปใหม่แล้วก็ใช้ไตรซานแล้วก็ไลเมน่าผสมน้ำฉีดพ่นแล้วก็ราดรดลงไปที่โคนต้นด้วยในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับนอกจากนี้แล้วมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงจากการถูกเข้าทำลายโดยเจ้าแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งบ้างแต่ไม่ถึงกับต้องทำให้เขาล้มหายตายไปยกเว้นเสียแต่ว่ามีการระบาดอย่างรุนแรงในพื้นที่นั้นและเราก็ไม่ค่อยดูแลเขานะครับถ้าหากเกิดการเข้าโจมตีแบบนี้แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเอาบริเวณส่วนที่ถูกเข้าโจมตีโดย แมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งออกไป แล้วก็รวมไปถึงการใช้บูริน แล้วก็เมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆให้ทั่วทั้งทรงพุ่มเลยนะครับ พยายามให้สัมผัสกับตัวแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งให้ได้มากที่สุด แบบนี้เจ้าบูรินแล้วก็เมทาสารจะกำจัดแมลงเหล่านั้นให้ล้มหายตายไปในที่สุด และที่สำคัญก็คือจะไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลนั่นเองนะครับสำหรับในแง่ของการนำไปใช้งานเข็มชมพูพิษณุโลกมีลักษณะเด่นอย่างที่มือเย็นว่าไปในตอนต้นนะครับก็คือมีทรงพุ่มที่คอมแพคกระทัดรัดมากๆพุ่มใบแน่นแล้วก็ให้ดอกดก ถ้าหากเราจะปลูกเป็นไม้กระถางประดับไว้เพื่อเป็นไม้เด่นไม้เน้นในพื้นที่กลางแจ้งในส่วนหนึ่งส่วนใดของบ้านที่ได้รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งเลย ประกอบกับเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนก็คือเติบโตอยู่เรื่อยๆให้ความสวยงามไม่พูดไม่บ่นให้เราต้องเป็นกังวลก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกมากๆตลอดจนการปลูกเป็นแปลงขนาดใหญ่แล้วก็ต้องการสีสันสีชมพูสดใสแบบนี้ก็สร้างความสวยงามสร้างความสดใสให้กับสวนได้ดีมากๆรวมไปถึงความสูงของเจ้าเข็มชมพูนั้นเราก็สามารถจะควบคุมได้ตั้งแต่ประมาณสัก50เซนติเมตรหรือจะปล่อยให้เขาสูงไปเรื่อยๆสูงเป็น1เมตรก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันเป็นไม้พุ่มขนาดกลางที่แบ่งกั้นพื้นที่ออกจากกันแบบนี้เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่อย่าลืมว่าปลูกไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดนะครับเช่นเคยครับมือเย็นทำคลิปนี้มาเพื่อป้ายยาให้ทุกท่านได้ไปหามาปลูกกันนั่นเองเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่งเลยแล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงแล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรานะครับแล้วก็เชิญชวนทุกท่านได้สั่งซื้อจากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยหรืออาจจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ก็ได้หรือจะทักทายไปผ่านช่องทาง LINE โดยแอด LINE คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงและช่องทางนี้สามารถสั่งซื้อแล้วก็จัดส่งได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ หากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านรักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับแต่ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอเข็มชมพูพิษณุโลกและแอปพลายเข็มประเทศไทยลาไปแล้วนะครับ